พาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศการเตรียมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีกันแน่ค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีการต่อไฟพระฤกษ์รับน้ำพระพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปี เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าค่ะ โดยที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวงจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีต่อไฟพระฤกษ์ประทาน และก็รับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ถวายเป็นพระราชกุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีพระวชิรสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกับพระสงฆ์และกะพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นบอกว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีงาม เสริมสร้างขวัญกำลังใจ ความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและก็ครอบครัว รวมทั้งสังคมนำ พร้อมทั้งเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล แสดงความจงรักภักดี และก็สืบสานขนบธรรมเนียมอันดีงามของพระพุทธศาสนา โดยจังหวัดศรีสะเกษได้เชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีตามวัดต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ส่งท้ายปีเก่าอย่างสงบ สร้างพลังใจรับศักราชใหม่ด้วยสติและก็ปัญญาตามแนวทางวิถีพุทธนั่นเองค่ะ